วันนี้นะครับเรามาพาพูดถึงรถ เอส ห้าร้อย อีกหนึ่งคันนะครับ อันดับแรกเลยที่พี่เขาคุยมาเนี่ยคือเขาต้องการที่จะทำสีนะฮะแล้วก็มาให้ผมไล่รายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องทำไฟนะฮะพวกเนี้ยที่มันมันกรอบแตกมันขึ้นลายงาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนใหม่มันจะสวยขึ้นทันทีเลยนะฮะล้อครับ อันนี้ล้อเป็นล้ออะไหล่ของผมนะฮะล้อของพี่เขาคือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะส่งล้อไปทำสีใหม่บิ้วใหม่ให้มันสวยงามนะครับ ภายในมีทำเบาะคู่หน้าครับเพราะเบาะคู่หลังผมบอกพี่แกแล้วว่า ยังดีอยู่ แต่คันนี้จะทำเดิมๆนะครับ ไม่จัดทรงไม่โหลดนะครับ ใช้ล้อเดิมเปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนสีล้อใหม่นะครับ แล้วก็ ทำเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้น่าใช้นะครับ ให้รถน่าใช้และสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับพ่นสีแล้วเรียบร้อยนะฮะเนี่ยฮะสีเนี่ย พื้นฐานสีดีมากนะครับ หลังจากทำมาแล้วนะครับ สีเป็นแห้งชาแลกเกอร์เซรามิกอย่างดีนะครับ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นอย่างเลยรู้สึกหอมสดชื่น ตอนนี้เรามาจอดตากแดดไว้นะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราประกอบเบาะเข้าไป นี่เบาะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบเบาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงนะครับ คันนี้ใช้งบประมาณหลักหมื่นนะครับ วันนี้นะครับเรามาพาพูดถึงรถ เอส ห้าร้อย อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ วิ่งมาจากทางตะวันออกนะครับ มาถึงโคราชเราเลยนะฮะแล้วก็อันดับแรกเลยที่พี่เขาคุยมาเนี่ยคือเขาต้องการที่จะทำสีนะฮะแล้วก็มาให้ผมไล่รายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องทำซึ่งช่วงล่างเนี่ยผมดูจากเบื้องต้นเนี่ยโอเคอยู่แล้ว น่าจะมีการ maintenance มาแล้ว แล้วก็บางตัวเนี่ยยังดีอยู่นะครับ เราก็เลยดูเรื่องของผ้าเบรกนะครับเพราะผ้าเบรกหมดแล้วก็เจียจานให้ใหม่นะครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวทำใหม่ทั้งคันพี่เขาต้องการเป็นสีดำแห้งช้านะครับ เซรามิกนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับเพราะไฟท้ายเนี่ยเป็นรอยกรอบแตกแล้ว แล้วก็มีแตกลายงาเยอะเขาคงจะปิดสติ๊กเกอร์สีชาสีดำมานะครับนี่ มันจะเป็นรอยแตกอยู่แล้วเพราะรถเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ว่าใครที่จะทำรถทำสีรถใหม่ ควรที่จะต้องเปลี่ยนไฟฮะผมพูดไว้ในหลายคลิปแล้วเพราะว่าพอรถคุณใหม่ปั๊บ ไฟคุณดูหมองดูเหลืองดูกรอบแตกไม่ใสสวย ผมบอกเลยว่าทำให้รถคุณดู drop ลงไป ถ้าเปลี่ยนไฟใหม่ พร้อมๆกันหลังจากที่เราทำสีเสร็จทุกอย่างวันที่คุณรับรถหรือคุณเห็นรถคุณจะรู้เลยโอ้โหมันเหมือนรถใหม่เลยอ่ะอ่าแล้วก็หนึ่งจุดหลักที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมก็คือล้อครับอันนี้ล้อเป็นล้ออะไหล่ของผมนะฮะล้อของพี่เขาคือตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งล้อไปทำสีใหม่บิ้วใหม่ให้มันสวยงามนะครับ ให้มันสวยงามเพื่อเข้ากับรถที่เราจะทำสีใหม่ ภายในมีทำเบาะคู่หน้าครับเพราะเบาะคู่หลังผมบอกพี่แกแล้วว่า ยังดีอยู่นะครับเรื่องของเบาะคู่หลังภายในเดี๋ยวเราฟอกใหม่หมดนะครับ แต่สิ่งที่ต้องทำคือเบาะคู่หน้าเพราะว่าเรานั่งกันบ่อยใช้งานกันบ่อยมันก็มีการฉีกขาด มีการสีหลุดออกไปแล้วเพราะถ้าเราทำสีเก็บแค่งานได้ครับแต่ปัญหาคือในอนาคตเดี๋ยวก็ โผล่ขึ้นมาอีก นะฮะ นี่นะครับเป็น ไฟนะฮะพวกเนี้ยที่มันมันกรอบแตกมันขึ้นลายงาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนใหม่มันจะสวยขึ้นทันทีเลยนะฮะ แล้วก็ภายในมีมีซ่อมแซมบ้างนะครับบางจุดนะฮะซ่อมแซมเก็บสีเก็บสีภายในบ้างบางจุดนะครับเพื่อให้สวยงามนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรถคันนี้กันแล้วกันว่าหลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ย โอเคไหมสวยขนาดไหนนะครับ เอส ห้าร้อย แต่คันนี้จะทำเดิมๆนะครับไม่จัดทรงไม่โหลดนะครับใช้ล้อเดิมเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนสีล้อใหม่นะครับแล้วก็ ทำเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้น่าใช้นะครับให้รถน่าใช้และสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับคันนี้ คันนี้งบนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบนะครับแต่ตอนนี้ประเมินงบกันไว้ที่ ไม่ถึงแสนครับประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสีนะฮะกลับมาจากพ่นสีแล้วเรียบร้อยนะฮะเนี่ยฮะสีเนี่ย พื้นฐานสีดีมากนะครับหลังจากทำมาแล้วนะครับสีเป็นแห้งช้าแลกเกอร์เซรามิกอย่างดีนะครับ เนี่ย มันเป็นพื้นฐานของรถที่ต้องทำสีมาดีก่อนการเก็บงานเก็บอะไรเก็บมาดีก่อนแต่ว่า นี่คือความเงาที่ผมยังไม่ได้เพราะว่าถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้าหรือได้ดูผลงานของเราพวกเนี้ยเห็นไหมฮะมันยังมีรอยด่างต่างๆอยู่ซึ่งเกิดจากใบขัดของ อู ที่มันอาจจะเก่าไปหรือการขัดเขาคนละสไตล์กับเรา เดี๋ยวรอดูหลังจากเราขัดนะครับนี่ฮะความด่างของมันฮะยังมีด่างๆอยู่เดี๋ยวรอดูเวลาเราขัด Wheelspec เราขัดแล้วเป็นยังไงเนาะ นี่แหละทำไมถึงบอกไปทำสีต่อให้ดีแค่ไหน <coughs> ผมไม่ได้บอกผมดีที่สุดแต่ผมละเอียดนะครับเรื่องของสี แต่ละเอียดทั้งนี้ต้องเท่าที่เป็นไปได้นะครับในงบคันนี้สี่หมื่นนะครับ นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเราไปเทียบกับที่เขาทำสีหกหมื่น แปดหมื่น แสนหนึ่งหรือหรือยกคันทำอันนั้นคนละ segment นะครับต้องเข้าใจด้วยในงบ สี่หมื่น แล้วเดี๋ยวดูเนี่ยงบ สี่หมื่น ได้สีเกรดนี้แลกเกอร์อย่างนี้แต่ว่า เนี่ยมันยังด่างไม่ใช่ด่างสีนะมันด่างเรื่องของใบขัดเดี๋ยวผมเก็บให้ดู เราต้องละเอียดตรงนั้นนะฮะเป็น คิว ซี จากทางเราต่อให้เราไม่ได้เป็นอู่สีเองแต่อู่พวกนี้ใช้แลกเกอร์ของเราในเครือของเราทั้งสี่อู่เพื่อให้ผมวนรถทำให้ลูกค้าทันแต่กลับมาที่ร้านเราผมต้องเก็บครับไม่ต้องห่วงครับผมเป็นคนดู คิว ซี เนี่ยพวกเนี้ยที่สกปรก นะครับ เดี๋ยวผมฟอกใหม่มาจำไม่ได้ครับข้างในนะฮะเบาะเบอร์เนี่ยที่เก่าเนี่ยเดี๋ยวผมทำใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวรอดูเลย นะครับ ก็เนี่ยอีกหนึ่งมาตรฐานของเรานะครับ ที่เราทำสีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากทำก็มาเลยครับคันนี้ก็รอขัดเหมือนกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรากำลังคลีนนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะไอ้พวกรอยส้มๆเนี่ยมันจะเป็นรอยของสนิมของขายึดนะครับ พวกนี้เวลานั้นโซใส่เบาะมันจะบังกันอยู่แล้วนะฮะ ไอ้พวกนั้นบางรอยเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถอายุขนาดนี้แล้วมันเอาไม่ออกจริงๆแต่เดี๋ยวเราก็ลองดูนะครับ ตอนเสร็จอีกทีแล้วกันว่าได้ประมาณไหนนะ
A few moments later.
ใกล้แล้วนะครับ ภายในก็นี่ ได้ความสะอาดนะฮะตอนนี้ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยรู้สึกหอมสดชื่น ตอนนี้เรามันจอดตากแดดไว้นะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราประกอบเบาะเข้าไป นี่เบาะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบเบาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็เก็บภายในเสร็จไฟก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะครับเพราะหลังจากทำสีมาแล้วนี่เรายังไม่ได้ขัดชาร์กเงาให้นะครับทำภายในก่อน ซึ่งปัญหามันคือนี่ฮะไฟเดิมอ่ะตอนแรกลูกค้าถามผมว่า ไฟไม่น่าเป็นไรนะ แต่ดูครับพอสีนี่ขนาดฝุ่นจับอยู่นะ ไฟหมองเลยแต่ถ้าได้ใช้ใส่อย่างนี้จะดีกว่าไหมครับ มันไม่กี่บาทผมก็เลยแนะนำลูกค้าส่วนด้านหลังยังไงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะลูกค้ากรอบแตกอยู่แล้วด้านหลัง เนาะก็เป็นรายละเอียดที่จากประสบการณ์ที่เราทำมาดีกว่าแล้วก็รุ่นพวกเนี้ยจะเหมือนกับไฟเดิมมากที่สุดสังเกตไหมฮะ จะเหมือนเดิม มากที่สุดลายมันพิมพ์ลายมันทุกอย่างจะใกล้เคียงนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้นะครับไฟท้ายนี่ลูกค้า พร้อมใส่พร้อมทุกอย่างผมคิดลูกค้า แปดพัน บาทนะครับแล้วก็ แปดพัน หรือ แปดพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ ไฟมุมเนี่ย จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมให้ราคาลงไว้ให้แล้วกันเนาะผมเดี๋ยวบอกไปแล้วผิด จำไม่ได้นะครับแต่ไม่แพงครับไฟมุม ตอนนี้ภายในก็เริ่มประกอบแล้วแต่เดี๋ยวจะมาไล่เรื่องรายละเอียดข้างนอกกันต่อนะ นี่ภายใน ส่วนสวิตช์สวิตช์ก็ส่งไปทำนะครับนี่สวิตช์เราส่งไปทำ
A few moments later.
นี่นะครับสภาพที่เราเก็บขัดให้แล้วนะครับคันนี้ไม่ได้เสริมด้วยการเคลือบแก้วนะครับคันนี้จะแค่ทำสีแล้วก็ ทางเรา Wheelspec มาต่อเก็บงานให้นะฮะ สีก็จะเงาประมาณนี้นะครับแต่สังเกตความลึกนะฮะเห็นไหมความลึกมันจะต่างกันถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นความลึกที่มันต่างกัน แล้วก็ภายในก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำความสะอาดแล้ว เปิดมากลิ่นหอมสดชื่นเลยทีนี้นะครับ เบาะเบอะทุกอย่างใหม่หมดแล้วนี่อันนี้เหลือเหลือตรงนี้ถอดไปทำลายให้ใหม่ขึ้นลายให้ใหม่อยู่ นะครับ ลายมันเบลอหลุดหมดแล้วนะฮะ ส่วนด้านหลัง ก็เก็บความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ทำแบบ เก็บเนียนนะครับ เก็บสะอาด แล้วก็ภายใน แล้วก็มีหุ้มเบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็ ทำช่วงหน้านิดเดียวไม่เยอะครับ แล้วก็ดูเรื่องของสีเป็นหลักนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ คันนี้งบหลักหมื่นครับ หลักหมื่นครับ ไม่ถึงแสนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางครับ รอยางมานะครับ ล้อทำสีเอาไว้รอแล้วนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้ก็จะเตรียมส่งหาเจ้าของคืนแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้สวยใสละ วันนี้เราก็นำมาใส่ล้อที่เราไปทำสีมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันเดิมมาเนี่ยมันเป็นสีปัดเงามา แต่ว่าปัญหาของมันคือขี้กากมันจะขึ้นบ่อยมากนะครับ เราก็เลย ทำเป็นสีทั้งวงเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยเป็นเบอร์ตรงรุ่นนะครับ เบอร์นี้จะใหญ่หน่อยนะครับสำหรับ S-Class โดยตรงนะครับ นี่นะฮะ เหลือใส่ไฟท้ายนะครับ สรุปแล้วไฟท้ายเนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นรุ่นที่ไม่สามารถใส่ไฟท้ายตัวเดโป้งานในตัวนั้นได้ เพราะขั้วมันไม่ตรงกันนะครับ เราก็เลยบอกลูกค้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บอันเดิมทำความสะอาด แล้วก็ทำสีชุดล่างของไฟท้ายให้ แต่ไฟมุมหน้าเปลี่ยนแล้วนะฮะ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะนัดส่งลูกค้าแล้วนะครับ ขอตรวจเช็ครถอีกสักวันสองวันนะครับ ก่อนที่เราจะส่งกลับไปให้ลูกค้านะฮะ นี่นะครับ ก็คันนี้เรามาไล่ดีกว่า คันนี้ก็คือหนึ่งทำสีนะครับ จากสีเดิมนะครับ เป็นทูโทนสีเทานะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำแห้งช้าแบบเงาแวบๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานสี่ล้อนะครับทำสี่ล้อนะครับ ภายในทำความสะอาดฟอกภายในนะครับ แล้วก็ซ่อมชิ้นเก็บงานแตกเป็นบางจุดนะครับ เปลี่ยนไฟเพดานนะครับ เปลี่ยนไฟมุมหน้านะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนอะไรอีกไหมเนาะไม่มีอ่ามีทำเบาะหนังคู่หน้านะครับ ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ฮะ คันนี้ใช้งบประมาณหลักหมื่นนะครับ ทำสีก็ประมาณสี่หมื่นนะครับ แล้วก็ทำเบาะคู่หน้าก็หลักพันนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนยางหมื่นสองนะครับทำสี่ล้อนะครับ ใช้งบประมาณไม่ถึงแสนนะครับ คันนี้หลักหมื่นนะครับ ก็ออกมาได้อย่างนี้เลย สวยใสเงาอย่างนี้เลย ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ Wheelspec โคราชนะครับ ร้านของเราก็ทำรถพวกเกี่ยวกับพวกรถทั่วไป รถยุโรปได้หมดทุกยุคทุกสมัยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเป็นร้านแม็กร้านยาง พร้อมทั้งด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับรถรีสโตร์เป็นห้องเคลือบแก้วนะครับ อ่า นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่ Wheelspec โคราช แล้วก็ใครสนใจจะทำรถรีสโตร์แบบนี้ สนใจอยากทำรถแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ มี ไลน์ Official นะครับ มี at sign นำหน้านะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ มี at sign นำหน้า แล้วก็ เก้าสิบ คานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใคร add ไลน์ไม่เป็นไม่ได้เล่น ไลน์ ก็ search ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ว่า Wheelspec ก็เจอครับ Wheelspec โคราชครับ ก็เจอเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ หรือที่เขาเรียกกันว่าปาวานนะครับ คันนี้นะฮะเป็นรถพี่ท่านหนึ่งที่มาจากฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็รถเดิมเนี่ยถ้าใครเห็นต้นคลิปก็จะรู้ว่ารถอ่ะเป็นสีไม่ใช่สีนี้นะฮะอันนี้เป็นการทำสีแห้งช้าพร้อมกับกลับสีด้วยนะฮะตามซอกตามมุมเนี่ยผมพ่นเป็นสีดำให้หมดเลย เปิดประตูมาเปิดฝาท้ายมาเราพ่นให้หมดเลย เรารื้อพ่นเกือบทั้งคันเลยนะครับ ส่วนเรื่องของภายนอกก็แน่นอนครับ ถ้าใครชมคลิปเรามาโดยตลอดก็จะเห็นถึงความเงางามสดของสีดำที่เราทำไป ขั้นตอนในการทำทุกครั้งหลังจากที่เราพ่นเสร็จ ช่างเราพ่นเสร็จ เราจะต้องมานั่งลูบเพื่อให้มันเกิดรอยผิวส้มน้อยที่สุดนะครับ หรือบางคนเรียกว่าหนังไก่น้อยที่สุดที่แลกเกอร์รถ ซึ่งเราต้องบอกตรงว่ามันอาจจะกำจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะขนาดรถใหม่ก็ยังมีเลยนะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับรถที่เราทำสีไปใหม่ ยังไงมันก็คงต้องมี แต่เราพยายามที่จะคลีนให้มันเหลือน้อยที่สุด ซึ่งคันนี้ก็ออกมาได้พึงพอใจสำหรับผมเนาะ อู่ในเครือของเราหลายคนจะถามว่าอู่ในเครือของเรามีกี่อู่ทำทันไหม ซึ่งผมมาเป็นคนจัดแจงจัดการวางงานพวกนั้นเอง อู่ในเครือของเรามีสี่อู่นะครับ ใช้แลกเกอร์ของเรานะครับนะฮะแลกเกอร์ที่เรา fix ว่าให้ต้องใช้ตัวนี้นะครับ แล้ว process ในการทำงานเขารู้มือกันกับผม เพราะแน่นอนรถเราเยอะขนาดนี้เราทำอู่เดียวไม่ไหว แต่ทุกขั้นตอนในการทำเราเป็นการพูดคุยกันมานานรู้จักกันมาแต่ละอู่ยาวนานแล้ว แล้วพอเสร็จแล้วกลับมาที่เราจะเห็นว่าด้านหลังร้านเราก็จะมีศูนย์ car detailing ที่เกี่ยวกับสีรถยนต์เราต้องเคลียร์พวกนี้ให้ตาม process หรือว่าตามคุณภาพ คิว ซี ของผมนะครับ มันอาจจะมีบ้างแหละฮะถ้าใครไม่เคยทำสีรถมาก็จะนึกว่าทำแล้วมันจะต้องเงา แต่บางทีอย่าลืมนะครับทำมาแล้วไม่ได้ทำ process ในการไล่เก็บใบต่างๆ ใบโฟมใบอะไร คุณใช้แค่ใบขนแกะมันจะทิ้งรอยขนแมวไว้เต็มเลย แล้วเขาก็จะเอาแว็กกบ พอแว็กมันหายไปโดนความร้อนโดนฝนโดนการล้างหายไปแว็กหายไปขนแมวมันก็จะกลับมา เพราะมันยังอยู่ครับมันไม่ได้หายไปไหนอ่ะเรามาพูดถึงคันนี้กันต่อว่าคันนี้เนี่ยที่มีทำกับเรามีช่วงล่างนิดๆนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนเบรกผ้าเบรกหน้าหลังแท้นะครับ แล้วก็ใส่เกียร์จานนะครับ ส่วนเรื่องของสีคันนี้ทำในงบ สี่หมื่น บาทนะครับ แล้วก็ที่มีทำเพิ่มเติมก็คือมีทำเบาะคู่หน้าหุ้มใหม่เพราะภายในลูกค้าทำมาหมดแล้ว มีการเก็บสีมีอะไรมามาเราก็แค่เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยที่มันมีอะไรแตกเสียหาย แล้วก็ขัดฟอกทำความสะอาดตาม step ของเราที่ทำให้เข้าไปนั่งแล้วรู้สึกสดชื่นสะอาด ไม่รู้สึกว่าฝุ่นมันเยอะ หรือมันบางชิ้นที่มันแตกกรอบสีเพี้ยนเราก็มีการเก็บสีให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะด้านหน้าเนี่ยสีก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนังเนี่ยเราใช้หนังที่เป็นหนังเดิมของมัน แต่เป็นหนังใหม่นะครับ แต่เป็นสีเดิมมัน แต่สีที่เขาเคยทำมาก่อนเนี่ยมัน fade ไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันใหม่แหละ แต่มันก็อาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ซึ่งเรายึดหนังเป็นหลัก แล้วก็ภายนอกเรามีการทำสีล้อให้เปลี่ยนยางให้นะครับ ด้านมุมไฟมุมมีการเปลี่ยนไฟมุมหน้าใหม่ ไฟท้ายรุ่นนี้มีปัญหาใส่ไม่ได้ เราเลยการเก็บรายละเอียดเรื่องไฟท้ายให้ใหม่เพราะอันเดิมของลูกค้ากรอบแตกแล้วเราโป๊ะและทำสีให้ใหม่นะครับ แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บไปคันนี้ก็หมดในราคาหลักหมื่นนะครับ อย่าคิดว่ามาทำที่ Wheelspec หรือมาทำที่ผมเนี่ยเก้าสิบคาของเราเนี่ยจะต้องหมดคันหนึ่งสองสามแสนอยู่ที่งบลูกค้าครับอยู่ที่การพูดคุยกันครับเราพร้อมทำได้ทุกงบแต่อยู่ใน process เวลาและขั้นตอนของเรามีการพูดคุยแจ้งลูกค้าตลอดใครเคยเป็นลูกค้าผมลูกค้าหลายคนส่งมาคันที่สองคันที่สามคันที่สี่ก็มีจะรู้ว่าแค่ไม่ต้องมาดูรถผมเลยผมอัปเดตทางไลน์ให้ตลอดสบายใจครับคันนี้ใช้เวลาไปประมาณ มาประมาณวันที่สิบกว่าเดือนเดือนที่แล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบกว่าก็เสร็จแล้วก็เดือนกว่าๆนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ process ขั้นตอนแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผลงานของ Wheelspec เรานะครับร้านเรานะครับ Wheelspec โคราชนะครับจำหน่ายแม็กยางโช้คช่วงล่างนะครับขอ tie-in ของตัวเองนิดนึง ยางนะครับโปรโมชั่นมีทุกเบอร์ทุกไซส์นะครับล้อมีทุกแบรนด์นะครับช่วงล่างมีทุกแบรนด์นะครับแล้วก็โช้คมีทุกแบรนด์นะครับแล้วก็ยังมีของแต่งอ c เซสซอรี่อีกหลากหลายตามที่มาตกลงพูดคุยและอยากให้เราจัดหาให้นะครับและเราก็ยังทำเกี่ยวกับพวกศูนย์เคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์มสติ๊กเกอร์เปลี่ยนสีรถแล้วก็ทำสีรถแบบนี้ทำความสะอาดรถทำเบาะหนังรถเรียกได้ว่า Wheelspec One Stop Service เลยทีเดียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยู่ใกล้เคียงโคราชหรืออยู่ในโคราชก็ฝากร้านเราไว้ด้วย search Wheelspec ทุกแพลตฟอร์มเจอเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากทำรถ restore แบบนี้ทักมาหาผมส่วนตัวเลยที่ ไลน์ นะครับมี at sign นำหน้านะครับเก้าสิบ Car นะครับ at sign เก้าสิบ Car นะครับก็พูดคุยกันทักกันผมตอบเองอาจจะตอบช้าหน่อยอะไรหน่อยแต่ตอบให้ได้ทุกวันเคลียร์ให้ได้ทุกวันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากทำรถนี้มาเจอกับเรานะครับสวัสดีครับ